จนแบบรู้ค่ะรู้สึกได้แบบนี้แล้วก็ ขณะเดินก็รู้สึกมีความคิด ก็ไปกำหนดคิดหนอคิดหนอส่วนมากจะกำหนด คิดหนอสองครั้งความคิดก็จะดับไปบางครั้งคิดไม่ทันก็มีความฟุ้งก็ไปกำหนดฟุ้งหนอฟุ้งหนอบางที มีความฟุ้งแต่ก็มีอารมณ์ที่แบบไม่พอใจกับความฟุ้งนั้นก็ไปกำหนดไม่พอใจหนอไม่พอใจหนอ บางครั้งเห็นมีความ
อย่าข้ามดิ พอไม่พอใจหนอนแล้วเห็นความไม่พอใจเป็นยังไงมันดับไปหรือยังไงเนี่ย
อ๋อ ค่ะ มีความไม่พอใจคือ ความไม่พอใจนั้นจะออกมาทางใจที่แบบหัวใจเต้นแรงนะคะพอกำหนด
จ้ะ
ไม่พอใจหนอไม่พอใจหนอจากหัวใจที่เต้นแรงๆก็ค่อยๆดับไปก็มีอาการเหมือนกับปกติก็มากำหนดเดินต่อค่ะ
เวลากำหนดก็ดีเวลาปฏิบัติธรรมก็ดีเวลาส่งอารมณ์ก็ดีเนี่ยมันจะมี3ขั้นตอนเนาะ
ค่ะ
มีอะไรเกิดขึ้นอันนี้คือตัวสติโยคีก็จะรู้
ค่ะ
แล้วก็บริกรรมว่ายังไงอันนี้สำหรับโยคีใหม่ก็ต้องบอกด้วยแต่โยคีเก่าจะไม่บอกละ
ค่ะ
มีความคิดเกิดขึ้นก็โยมยกกำหนดแล้วเป็นยังไงตัวนี้นะไม่เอาตอนจบนะ
ค่ะ
ขณะที่เรากำหนดคิดเนาะคิดเนาะเห็นจิตที่คิดเป็นยังไงบ้างมันก็ค่อยเบาลงเบาลงเบาลงแล้วหายไปหรือว่ามันกำหนดคิดหนอแล้วมันดับวูบไปก็มี
อืม
ทั้งสองอย่างนี้มันจะเห็นการแตกการดับของแตกต่างกันไปนะ
ค่ะ
แต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันรูปธรรมนามธรรมก็ดีกำหนดเมื่อไหร่มันก็ดับหมดเลย
ค่ะ
เราถึงจะได้ความรู้ที่หนึ่งว่ารูปธรรมนามธรรมนี้ไม่เที่ยง จะเห็นความไม่เที่ยงอยู่เนี้ยอยู่ตลอดเวลาครับ มีอะไรเกิดขึ้นกำหนดว่าอย่างไรนี่เป็นการศึกษาวิธีการ กำหนดแล้วอาการนั้นๆเป็นอย่างไรแล้วขณะที่เรากำหนดเนี่ยสำคัญเหมือนกันนะ คิดหนอคิดหนอเนี่ยปกติเราจะให้วางจิตเป็นกลางแต่บางครั้งเรื่องที่เราคิดนะจิตอาจจะไม่เป็นกลางคิดแล้วอาจจะไปโกรธคิดแล้วอาจจะไปชอบคิดแล้วอาจจะไปไม่ชอบคิดแล้วอยากอาจจะให้หายพวกนี้ถ้ามีพวกนี้นะเป็น ใครที่เล่าพวกนี้ได้แล้วก็เห็นพวกนี้ได้ถือว่าเป็นคนที่ละเอียดขึ้นมานะ
ค่ะ
เพราะว่าจิตมันปรุงแต่งเนี่ยมีมันเร็วมากจิตพวกนี้บางทีเราไม่รู้ตัว ถ้ามีก็ต้องบอกด้วยแต่ว่าวิธีถ้ากำหนดนั่งอยู่เดินอยู่ก็ต้องกำหนดด้วย ชอบหนอไม่ชอบหนอชอบหนอจนอาการชอบเขาหายไปจนอาการไม่ชอบเขาหายไป อันนี้คือวิธีการนะ
ค่ะ
การส่งอารมณ์ก็จะเป็นประเภทนี้ไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ยกขึ้นมาปุ๊บอย่าเพิ่งไป เล่าให้จบก่อนให้ตัวนี้ดับเห็นตัวนี้ดับก่อนว่ามันดับไปแล้วมันหมดไปแล้ว แต่ว่าก่อนที่มันจะหมดนะเราถ้าใครมีสมาธิดีก็จะเห็นตัวปรุงแต่งของเขา
ค่ะ
เพราะสังขารนี่มันมีอยู่แล้วเพราะเราปฏิบัติได้ไม่นานเลยแต่ถ้าปฏิบัตินานไปสักเดือนหนึ่งเนี่ยสังขารนี้จะไม่มีละเห็นแล้วก็จะสักแต่ว่าเห็นได้แล้วนะ อ่ะมีอะไรอีก
ก็ บางครั้งก็ไปเห็นว่ามีความอยากที่อยากจะคิดอยากที่จะเหมือนกับ คิดเรื่องราวนะคะก็ไปกำหนดค่ะ
นั่นแหละ ใจที่อยากจะคิดนี่ก็ไม่ได้ผิดนะหนูนะ
ค่ะ
เพราะว่าธรรมชาติของมันคนอยากจะคิดมันก็จะมีของมันอยู่แล้ว
ก็ ค่ะ ก็ไปเห็นความอยากก็ไป
แล้วก็อยากคิดเนาะอยากคิดเนาะบางทีความคิดมันก็จะดับลง
อยากคิดหนอก็ ค่ะก็ไปกำหนดอยากคิดหนออยากคิดหนอจนความอยากนั้นเขาดับไปค่ะ ก็ประมาณนี้ค่ะ ส่วนมากจะ
เห็นใจที่อยากจะคิดตรงนี้ก็เป็นนามตัวหนึ่งเนาะเป็นธรรมชาติตัวหนึ่งนะ
ค่ะ ค่ะ ก็มีเหมือนกับ มันมีความง่วง ตอนแรกก็เหมือนกับสายตาจะสว่างนะคะพระอาจารย์แล้วก็พอเดินสักพักเหมือนกับเขามัวมัวก็ไปกำหนดมัวหนอมัวหนอแล้วก็มีความมึนไม่ค่ะข้ามมัวหนอมัวหนอแล้วก็ไปมองที่แสงแต่ไม่ได้แหงนไปมองข้างบน
ไอ้คำว่ามัวหนอในลักษณะเหมือนเดิมเมื่อกี้นะมัวหนอความมัวเป็นยังไงต่อมาอย่าเพิ่งย้าย
มัน ความมัว ค่ะ ขอโทษค่ะ
มันมัวมากขึ้นหรือ
ชอบข้ามตรงนี้นะคะพระอาจารย์มักจะข้ามความมัวก็มัวหนอมัวหนอเขาความมัวเขาก็ไม่ได้คลายค่ะ ความมัวไม่ได้คลายก็
แล้วกี่หนอกี่หนอ กี่หนอมัวหนอเนี่ยกี่หนอ ได้กี่หนอ
มัวประมาณสี่หนอค่ะ
โอ้ น้อยไปนะหนูนะ
น้อยไปแล้วค่ะ
น้อยไปนะสิ
ค่ะ
สัก1 นาทีดีไหมเนี่ยมัวหนอเราต้องการจะรู้ลักษณะของจิตที่มัวไง
หนึ่ง บางทีมัวหนอนานแต่ว่าไม่ได้หนักแน่นเขาจะเพลินแล้วก็เขาจะ
เรากำหนดให้เจาะเข้าไปในสภาวะของความมัวนะหนูนะ
ค่ะ
ต้องการจะดูว่าลักษณะของจิตที่มัวเนี่ยเป็นยังไงอันนี้เป็นจิตใช่ไหม
ค่ะ
คำว่ามัวเนี่ยคือจิตที่จะไปดูนะมันมัวนะ
ค่ะ ค่ะ มัวมัวนิ่มๆนะคะก็
นั่นแหละนั่นแหละ
เลยไปส่องที่ไม่ได้ส่องข้างบนไฟข้างบนแต่ส่องความสว่างที่
สัก1 ถึ ง 2 นาทีอาจารย์ว่าคิดน่าจะเหมาะนะเพื่อการเรียนรู้สภาวะธรรมเนาะ
พื้น อ๋อค่ะ
ไม่ได้เพื่อให้หายนะ ถ้าน้อยกว่านี้มันเหมือนกับไปท่องแต่ชื่อเขาเฉยๆอาจารย์ว่าแม่ชีจะไม่รู้ลักษณะว่ามัวเป็นยังไงนะ
อ๋อค่ะ
แล้วก็ความเปลี่ยนของความมัวก็เหมือนกันเขาอาจจะเปลี่ยนไม่ให้เราเห็นมันไวไป
ค่ะ ค่ะ
สัก1 ถึง 2 นาทีหลวงพ่อจะใช้คำว่า1 ถึง 3โดยประมาณนะเราโดยประมาณเสร็จแล้วเราก็เปลี่ยนไปดูเป็นอย่างอื่นหรือลืมตามองแสงสว่างอะไรก็ว่ากันอีกทีนึง
อ๋อ ดูแสงสว่างค่ะ
ทุกอย่างเราต้องเข้าไปเรียนเข้าไปกำหนดเพื่อจะเรียนรู้เขา
ค่ะ
ไม่ใช่เพื่อจะให้เขาหายนะ
อืม
ตัวนี้แม่ชีต้องสังเกตดูตัวเองนะถ้าตัวเองไม่ออกมันจะมีเจตนาที่ซ่อนแอบเร้นอยู่
ค่ะ
กำหนดเพื่อจะให้หายนะส่วนมากเราร้อยทั้งร้อยแหละเวลาปฏิบัติธรรมนะ ทั้งที่ว่าไอ้กำหนดเพื่อรู้เนี่ยเป็นเรื่องของวิปัสสนาโดยตรงเลย นะหลวงพ่อว่าเห็นรู้ เห็นรูปนามที่เป็นปัจจุบันรู้ความจริงของรูปนามที่เป็นปัจจุบันเห็นไหมรูปธรรมก็ดีนามธรรมก็ดีเนี่ยเป็นปัจจุบันยังไงก็ดูอย่างนั้นอย่างมัวเนี่ยเขามัวหนอมัวหนอเขาเป็นอย่างนั้นแต่ขณะที่เราสติเข้าไปกำหนดรู้น่ะเราจะเห็นว่าไอ้ความมัวมันจะเปลี่ยนไป
ค่ะ
พอเปลี่ยนไปเขาแสดงความจริงของเรานั่นก็คือพระไตรลักษณ์คือความไม่เที่ยง มันก็เข้าอยู่ในหลักของวิปัสสนาทั้งหมดเลยแล้วก็การกำหนดนี้ไม่ต้องใช้แรงอะไรเลย ในงานเราจะต้องใช้พลังในการกำหนดเพื่อจะไล่เขาก็ดีเพื่อจะยึดเขาไว้ก็ดีอันนี้ไม่ถูกต้องตามวิปัสสนานะ
อืมค่ะ คิดว่าตอนนั้นมีใจอยากให้เขาหายนะคะก็เลย
กำหนดเลยอยากหายหนออยากหายไม่ใช่ความผิดหรอกนะการเข้าไปเห็นกิเลสของตัวเองเนี่ยเป็นสิ่งที่ดี
ค่ะ
ท่านบอกว่าเห็นอะไรก็ไม่วิเศษเท่าเห็นกิเลสตัวเองเคยได้ยินไหม
ค่ะ หลวงพ่อบอก
นั่นแหละ
ก็ค่ะ
เป็นไงต่อ
ก็ที่ทำตอนนั้นก็กำหนดประมาณ4 ครั้งมัวหนอมัวหนอเบาๆนะคะความมัวก็ไม่ได้แบบ
อืมอืม
สว่างขึ้นแต่ก็เหมือนกับจะมัวมากขึ้นนะคะก็เลยมาเปลี่ยนมากำหนดที่แสงสว่าง
อืม อืมอืม
สว่างหนอสว่างหนออันนี้ช่วยได้ค่ะเหมือนกับ
อืม
ความมัวนั้นคลายความสว่างเข้ามาแทนก็รู้สึกดีก็ดีหนอดีหนอจน
อืมอืม อืมอืม อืมอืม
ก็เลยมากำหนดเดินต่อค่ะ
อืมอืม
ก็ประมาณนี้ค่ะการเดิน
อืม การจะเปลี่ยนตัวอะไรก็ตามในเจตนาก็เพื่อจะต้องการที่จะช่วยให้เรามีสติมีสมาธิมากขึ้นนะไม่ใช่ต้องการที่จะให้ความมัวเขาหายนะต้องดูให้ดีนะ เพิ่มอะไรเพิ่มพลังของการกำหนด
ค่ะ
นะถ้าเราอยู่อย่างนั้นพลังมันไม่มีที่จะกำหนด
ค่ะ
เหมือนคนไม่มีแรงอ่ะเดินก็เดินไม่ถึงที่ยกก็ยกไม่ไหว ไปทำงานอะไรก็ทำไม่ได้เจตนาต้องการเพื่อจะเพิ่มพลังให้กับตัวนี้นะ
อืม
ไม่ใช่ต้องการให้ตัวนั้นเขาหายไม่ใช่งั้นนะ
ค่ะ
นั่งมีอะไรไหม
การนั่งก็ดู ท้องพองค่ะ พองยุบบางทีก็พองยุบสั้นก็แต่ก็กำหนดตามอาการ
อืม
พองยุบ
อืม
พอง เหมือนหมายถึงพองยาวยุบสั้นพองยาวยุบสั้นบางทีก็
ค่ะ อืม
กำหนดสักพักก็เหมือนเขา ไม่ชัดนะคะก็เอามือมาแตะพอแตะก็จะเห็นความชัดเจน
อืม อืม
ก็กำหนดพองยุบพองยุบ
อืม
สักพักก็จะมีความคิด
อืม
ก็มากำหนดที่ความคิดคิดหนอคิดหนอ
กำหนดแล้วความคิดหายไวหายช้าพอดูออกไหม
กำหนด บางครั้ง ไปทันก็หนึ่งหนอก็ความคิดก็ดับไปค่ะ
อืม
แต่โดยส่วนมากสองครั้ง
อืม
แต่ถ้าเกินกว่านั้นก็ความฟุ้งแล้วค่ะความฟุ้งจะมาก็
อืม อืม
ไปกำหนดฟุ้งหนอฟุ้งหนอบางทีก็มีการไปปรุงแต่ง
อืม
บางทีก็ขึ้นเรื่องถึงจะรู้ก็มากำหนดรู้หนอรู้หนอบางทีก็จบเรื่องราวก็มีค่ะ
มีใจที่ไม่ชอบความคิดอะไรบ้างไหม
บางครั้งบางครั้งมีใจไปไม่ชอบกับเรื่องราวก็มีค่ะก็
อืมกำหนดนะ
ไม่ชอบหนอไม่ชอบหนอ
เออ
แต่ว่าอาการที่ไม่ชอบเขาจะมาเต้นที่หัวใจ
อืมอืม
บางทีเราไม่มีสติไปทันเรื่องราวนั้นแต่มาสังเกตที่ใจใจเต้นแรงก็
อืม
บางทีก็มีความตื่นเต้นก็ตื่นเต้นหนอตื่นเต้นหนอจนความตื่นเต้นที่แบบหัวใจเต้นแรงๆนั้นดับไปก็ ทำแบบนี้ค่ะ
การมีสติเข้าไปรู้อารมณ์ที่เป็นปัจจุบันนะรูปนามที่เป็นปัจจุบัน เวทนาเป็นไงบ้างช่วงนี้
เวทนา เริ่มมีที่ประมาณปลายชั่วโมงค่ะประมาณ15 นาที เวทนาเกิดขึ้นส่วนมากที่ฝ่าเท้าจะมีความชา มีความแข็ง แล้วก็สักพักก็จะมีความตึงความรัดแล้วก็มีความร้อนที่ผิวหนังบางทีก็ รัดตึงมากก็ไปกำหนดปวดหนอปวดหนอเห็นความรัดตึงนั้นเด่นชัดมากขึ้นบางทีก็ ปวดมากจนเหมือนกับว่า ปวดข้างบนปวดสุดๆแล้วเขาก็คลายๆดับไปแล้วก็ย้ายมาปวดอีกที่หนึ่งก็จะเห็นอาการแบบนี้เกิดขึ้น บางทีก็ มีความปวดที่สะโพกจะมีความแข็งความตึงความปวดความร้อนผสมกันก็จะไปกำหนดปวดหนอปวดหนอแล้วก็บางครั้งก็ ในอารมณ์ในเวลาเดียวกันจะมีความร้อนที่แขนนะคะ ที่ผิวหนังจะมีความร้อนเผาๆแล้วก็ ใต้ผิวหนังจะมีความร้อนมากก็แค่ไปกำหนดดูอาการร้อน แล้วก็มีความตึงความชาที่แขนก็ไปกำหนดดูอาการตึงแล้วก็ชานั้น แล้วก็มีหนึ่งครั้งที่มีอารมณ์แบบว่ามีความปวดความคิดแล้วก็ มีใจอยากจะน้อมไปดูอาการนะคะว่าความปวด มันมากแล้วก็มันวิ่งความร้อนแบบจะไปดูอาการปวดแต่ว่าทีนี้สามอาการนั้นมันมารวมกัน
กำหนด
ก็เลยทำให้มัวพอมัวก็แต่ละก็ไม่ได้กำหนดอะไรก็ มันมัวมัวก็เลยมากำหนดรู้หนอรู้หนอรู้หนอจนความคิดแล้วก็ความอยากที่จะเข้าไปดูอาการนั้นดับไปก็
รู้หนอ
มีแต่ความปวดที่เด่นชัดมากขึ้นเพราะว่าสองอย่างนั้นดับไปก็มากำหนดที่ความปวดนั้นค่ะ
ใจดิ้นรนกระวนกระวายไม่มีนะของแม่ชี
บางที มีค่ะมีความขี้เกียจเหมือนกับเขาเคยมีอาการแบบนี้แล้วเขาขี้เกียจพระอาจารย์ก็มากำหนดขี้เกียจหนอขี้เกียจหนอบางทีขี้เกียจ
มีแล้ว กำหนดเพื่ออะไร
ขี้เกียจเพื่อให้รู้อาการเพื่อให้รู้ว่ามีความขี้เกียจนะคะกำหนดตามค่ะ
กำหนดเพื่ออะไร ก็ เพื่อให้รู้ว่าเราขี้เกียจ
ค่ะ
หรือว่าค่อยรู้ว่าจิตของเราเนี่ยประกอบด้วย
พอ ค่ะ
อกุศลตัวนี้คือโกสัจจะ
ค่ะ
ความขี้เกียจนะไม่ใช่กำหนดเพื่อจะให้ความขี้เกียจเขาหายนะ
ค่ะ ค่ะ
พยายามทำความเข้าใจตรงนี้ให้ดีๆว่ากำหนดเพื่ออะไร
ค่ะ ค่ะ บางทีก็เหมือนกับ จิตเขาแบบแอบหายไปแล้วก็ เหมือนเขาขี้เกียจเขาหลีกที่จะอยู่ตรงนั้นนะคะก็ไปกำหนดรู้หนอรู้หนอ แล้วก็เหมือนกับว่าเราสามารถที่จะนั่งได้ต่อแต่เขาอยากจะพักก็มากำหนดอยากพักหนออยากพักหนออยากพักหนอ
กำหนดใจนั่นแหละ ดีแล้วล่ะนะ
แต่ว่า กำหนดจนอาการปวดมากกลายเป็นความชาความแน่ความนิ่งก็กำหนดดูตามอาการแต่ทีนี้
เมื่อกี้นี้กำหนดจนจิตที่อยากจะพักหายไปนะ
ค่ะกำหนดอยากจะพักหายไป
นั่นแหละแล้วก็มากำหนดปวดหนอปวดหนอมาอีก มีอะไรเกิดขึ้นให้เรากำหนดจนกระทั่งเขาหายไปเราจะเห็นว่านามธรรมแต่ละตัวเนี่ยเกิดขึ้นมาแล้วก็ดับไปเกิดขึ้นมาแล้วก็ดับไป
ค่ะ
ไม่ได้มีอะไรคงที่สักตัวหนึ่ง
ค่ะ
แต่วันสิ่งไหนไม่เที่ยงสิ่งนั้นเป็นทุกข์สิ่งไหนเป็นทุกข์สิ่งนั้นเป็นอนัตตาสิ่งไหนเป็นอนัตตาบังคับบัญชาไม่ได้ไม่ใช่ตัวตนของเรามันก็จะไปตัวที่ว่าละสักกายทิฏฐิโดยตรงเลยนะ
ค่ะ แต่สุดท้ายที่มีอาการชาแล้วก็ ของกายเขานิ่งๆชาๆอยู่คงที่นะคะพระอาจารย์คืออาการนั้นไม่ปวดมากไม่เบา ก็ยังมีอาการชาความปวด แต่ว่าเหมือนกับใจหนึ่งอยากจะนั่งใจหนึ่งไม่อยากนั่ง ไม่รู้
เพราะกำหนดใจตัวในตัวหนึ่งเลยนะไม่อยากนั่งหนอมากกว่า
มันจะไม่อยากนั่ง
นั่นแหละกำหนดใจที่ไม่อยากเพราะยังไม่ถึงเวลาเลิกนี่นะ
มากกว่า
ถ้ายังไม่ถึงเวลาเลิกนะ
อ๋อค่ะแต่ตอนนั้นต่อยกเลิกเวลาแล้วค่ะ
ใช่ยกเลิกเวลาก็จริงแต่ว่าเวทนาไม่หายไง
ไม่หาย
นั่นแหละเวทนายังไม่หายแต่ว่าจิตมันอยากจะลุก
ค่ะเขา
กำหนดจิตเลยอยากลุกหนออยากลุกหนออยากลุกหนอ นะจนกระทั่งจิตอยากจะลุกเขาหายก่อน
ค่ะ
หายแล้วก็ค่อยกำหนดต่ออีก จนกระทั่งถึงเวลาหรือว่าถ้าเราไม่มีกำลังแล้วหมายความว่ากำหนดอะไรไม่ได้แล้วกำลังมันหมดแล้วแล้วก็
ค่ะ แต่ตอนนั้นเหนื่อยมากแล้ว
ใช่คืออยากจะพักแล้วมันกำหนดไม่ได้อะรู้อยู่แล้วว่า
ค่ะมันเหนื่อยมาก
กำลังมันไม่พอที่จะเข้าไปดูแล้วมันเหนื่อยมาก
อ๋อ
ถ้าเรากำหนดจิตอยากจะท่านบอกว่าอย่าไปออกเพราะจิตอยากจะออก
ค่ะ
แต่ให้ไปกำหนดเพราะเหตุเพราะผลว่าในตรงนี้นะ จิตอยากออกเนาะเมื่อกี้เรากำหนดแล้วอยากพักเนาะอยากพักเนาะจนจิตอยากจะพักเขาหายละ
ค่ะ
ทีนี้เรามาพิจารณาว่าเรานั่งมานานแล้วนะ
ค่ะ
แล้วก็กำลังของเราไม่มีดูก็ดูไม่ได้แล้วนะแล้วก็
ค่ะ เหมือน
ตอนนี้ก็อยากจะพักจริงๆแล้วอยากพักเนาะอยากพักเนาะ
เหมือนกับ
อยากขยับเนาะแล้วก็คลายสมาธิออกเดินจงกรม
เหมือนกับใจตอนนั้นเขา
กับสติปัฏฐาน ได้เท่าไหร่หนูก็จดเป็นสถิติของตัวเองไว้วันนี้ได้1
อ๋อ
ชั่วโมงครึ่งหรือว่า2 ชั่วโมงครึ่งก็แล้วแต่นะ
ค่ะ
แต่คนนี้ประเภทนี้เราจะไม่กลัวเวทนา
ค่ะ
แต่ถ้าเรายังฝืนนั่งต่อไปอีกนะหนึ่งความเบื่อเวทนาก็จะเกิดขึ้นด้วย
ใช่
สองความกลัวเวทนาในบัลลังก์ต่อไป เพราะหนึ่งมันทรมานมันอะไรสารพัดอย่าง ถ้ากำลังไม่พอเนี่ยไม่ควรที่จะฝืน
อืม
ได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นแหละ
ค่ะ
แต่เราก็ทำว่ากำลังของเรามีแค่นี้นะแล้ววันต่อไปก็เอาใหม่แล้วเราถ้าทำอย่างนี้บ่อยๆเนี่ย การพัฒนาของมันมันจะมีนะจากการทนใน5นาทีก็จะพอทนได้10นาทีทนได้10นาทีก็เป็นทน20นาทีโดยที่เราไม่ต้องไปทำอะไรมากเลยเพราะว่ากำลังเขาจะหนุนกัน
ค่ะ
เป็นขั้นๆเนี่ยขั้นที่1ได้แล้วขั้นที่2มันก็จะขยับไปบางคนนั่งดูเวทนาต้องชั่วโมงหนึ่งแบบมีความสุขเลย
ค่ะ
ความสุขนี่หมายความว่าใจไม่อยากจะให้หายไม่มีแต่ว่าทุกข์มันทุกข์แน่นอนละ เห็นตัวทุกข์นี่มันต้องมีอยู่แล้วความบีบคั้นมันมีอยู่แต่ว่าในความบีบคั้นนั้นใจอยากจะออกใจไม่ชอบอะไรก็จะไม่ค่อยมี
ค่ะทุก ค่ะ อืม
ดูแบบสบายๆนะ
ค่ะ
เขาเรียกว่ามีทุกข์มีอยู่แต่ใจไม่เป็นทุกข์ การดูอย่างนี้ได้มันก็ถึงว่าเป็นประกาศนียบัตรขั้นหนึ่งนะ
ค่ะ
มีอะไรอีกไหมอย่างอื่น
อย่างอื่นเหมือนเมื่อวานนี้ค่ะที่เดิน มาเข้าห้องน้ำ ก็กำหนด ขวาย่างหนอซ้ายย่างหนอมาทำกิจในห้องน้ำจนเสร็จก็เดินออกมาเหมือนจิตเขา อยู่นิ่งๆเขาไม่อยากเดินเขาไม่อยากกำหนดเขา ก็เลยยืนแล้วก็
กำหนดใจนั่นแหละ <laughs>
เขายืนทื่อๆเลยค่ะพระอาจารย์
ก็ใช่แหละ ใจมันเป็นยังไงถ้าเรียกชื่อไม่ถูกก็เป็นรู้หนอ
ค่ะตอนแรกก็ยืนนิ่งๆก็นิ่งหนอนิ่งหนอนิ่งหนอสักพักก็นิ่ง
รู้หนอ นิ่งมันเป็นดูกายเนาะ
นิ่งเฉยๆก็เลยมาดูพองยุบพองยุบก็ชัดก็ยืนดูพองยุบสักพักก็เลยมากำหนดรู้หนอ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  เขาก็เลยแบบเหมือนกับตื่นตัวขึ้นมาก็กำหนดขวาย่างหนอซ้ายย่างหนอขึ้นไปสักพัก
อารมณ์ไหนชัดเจนกำหนดอารมณ์นั้นได้นะ แต่ว่าต้องดูว่ารูปธรรมหรือนามธรรม ไม่ดูกัน คือบทย่อยคงเป็นอยู่แล้วเนาะดีขึ้นมานะ
อิริยาบถย่อยเริ่มขึ้นแล้วค่ะพระอาจารย์แต่ว่า
ต้องให้มันดีวันดีคืน ตื่นกี่โมงแล้วเมื่อเช้าตื่นกี่โมง
เมื่อเช้าตื่นตี 2:30
ดีละดีละไม่งอเงียนะ ไม่งอแงไม่ใช่งอเงีย
ตื่นก็
บางที
ไม่ค่ะแต่ว่า
มันงอแงมันอยากจะนอนต่อเนี่ยเขาเรียกงอแง
วันนี้ไม่อยากนอนต่อค่ะ
นั่นแหละลุกก็ลุกเลยนะ
เพราะว่าจำคำหลวงพ่อว่าตื่นเร็วก็ได้ประโยชน์เร็วก็
ใช่ใช่
เลยแบบ จำคำของพระอาจารย์ด้วยตื่นมารู้สึกอาการยังไงต้องจำให้ได้
เหมือนคนไปค้าขายเนาะตื่นเช้ามาก็จะได้ขายของเยอะขึ้น
ค่ะ ค่ะก็เลย
นี่ตื่นเช้ามาเราก็จะได้กำหนดได้เยอะขึ้น
ค่ะ
กำหนดแต่ละหนอเนี่ยมหากุศลเกิดแสนโกฏิครับ ถ้าเราผูกใจคิดอย่างเนี้ยแล้วคิดบวก
ค่ะ
มันก็จะเป็นกำลังใจอย่างหนึ่งไม่ใช่ว่าทำไปสักแต่ว่าทำนะ ให้ทำแล้วให้รู้ว่าทำแล้วได้ประโยชน์อะไรไม่ทำได้โทษอะไรอย่างเงี้ยเนาะดีแล้วล่ะ ทานข้าวอะไรก็ให้ละเอียดนะหนูนะใส่ต้นจิตใส่อะไรเข้าไปด้วยนะ เก็บสายตานี่ 100% นะ
เก็บสายตา
85ก็ได้
มีปัญหาเรื่องที่ว่าเวลาเดินไม่มีนำนาฬิกามาพอจะมาใช้ทานหมดค่ะ ก็เลยขออนุญาตพระอาจารย์
ก็บอกเจ้าหน้าที่ก็ได้
เขาไม่รู้ว่าจะไป
ที่ห้องเราเหรอ
ไม่ค่ะที่เอามาด้วยค่ะเพราะว่า
ก็นั่นที่บอกเอาผ่านตัวอย่างบอกให้เขาซื้อให้ได้นะ
ก็เลยขออนุญาตพระ
ผ่านเล็กผ่านใหญ่
อันเล็กค่ะ
เล็กสุดนะ เล็กสุดนะมันจะมีเล็ก
เล็กสุดค่ะ
เล็กสุด
ค่ะ
แล้วได้หรือยังได้หรือยัง
ก็เลย ยังไม่ได้ ปัก
เดี๋ยวกี่ก้อนสองก้อน
หนึ่งก้อน
เดี๋ยวหาให้เพราะอาจารย์ใช้อยู่อาจารย์ใช้กับเมาส์
อ๋อค่ะแบบที่นาฬิกาปลุกนะคะพระอาจารย์
ใช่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 
แต่ว่านำมาพอจะมาใช้แบตหมดก็เลยขออนุญาตพระอาจารย์ว่า อยากแหงนดูนาฬิกาได้ไหม
ก็ไม่จะไม่เอาขออนุญาตทำไมแล้ว การขออนุญาตเอาใช้การกำหนดแทนนะ อย่างเราอยากจะดูเนี่ยอยากดูหนออยากดูหนออยากดูหนอพอแงนก็แงนหนอแงนหนอเห็นก็เห็นหนอ
ก็กำหนด ค่ะ ค่ะ
ได้
เผื่อว่าพระอาจารย์เห็นว่าเอาทำไมแหงนเพราะ
จริงๆแล้วดูนาฬิกาน่ะดูนาฬิกาแบบนี้มันจะดีกว่า ทำไมถึงว่าดีกว่าหมายความว่าเราจะได้ฝึกในการเหลียวในการอะไรด้วยแต่ถ้าไม่เชียร์มาดูเนี่ยมันแทบจะไม่ได้กำหนดอะไรมากนะ พอลืมตาก็เห็นเลย
แต่ก็กำหนดนะคะมันช่วยได้ตรงที่เราไม่ต้องไปแหงนมองเพราะว่าแหงนมองมันเห็นแบบ
เข้าใจอย่า ไม่ชีต้องเข้าใจ ถ้าสติสมาธิไม่มีกำลังพอมันก็จะเสียนะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าถ้าเก่งแล้วเนี่ยมันกำหนดอะไรได้เยอะกว่าเรามามองที่ว่ากำหนดกับไม่กำหนดกำหนดเยอะกับกำหนดน้อย
ค่ะ ค่ะ
อาจารย์ปฏิบัติธรรมอาจารย์จะมองที่ว่าได้กำหนดเยอะ กำหนดแต่ละหนอเนี่ยเป็นมหากุศลเป็นได้กำหนดอันนี้อาจารย์มองตรงนี้แต่ถ้าคนไหนที่กำหนดไม่เป็นไม่เป็นไม่แนะนำที่จะให้นะก็ให้แบบธรรมดา
อ๋อค่ะ ค่ะแต่ว่าก่อนจะมองก็กำหนดนะคะอยากมองก็อยากมองอยากเงยก็เงยเห็นหนอก็เห็นหนอแต่ทีนี้
ใช่ดูที่ใจ ใช่ใช่
เขาไม่ได้จะมองแต่นาฬิกาค่ะเขาจะมองไปทั่วก็เลยแบบอันนั้น
ใช่ใช่นั่นแหละนั่นแหละใจ เราจะ ใจเราเสียใช่
ก็กำหนดเห็นหนอแต่เห็นหนอมันก็คิดหนอก็
อืม
มันเยอะบางทีมันเยอะนะคะก็จะ
อืมอืม
อยากเห็นตรงนู้นตรงนี้อีกนะคะพระอาจารย์ก็เลย
ใช่ นั่นแหละ ถ้าคนสำรวมไม่ได้ก็ยังไม่ให้ทำอย่างนั้นเนาะก็
ค่ะ ค่ะ
ดีที่สุดก็คือไม่มองนาฬิกาใช่
ว่าจะแหงนขึ้นนาฬิกาก็เห็นอะไรเยอะแยะ
ใช่ใช่อ่าใช่แล้ว
เลยค่ะ ก็เลยแบบว่า ยังไม่อยากที่จะแหงนบ่อยนะคะวันหนึ่งไม่รู้แหงนตั้งกี่ครั้ง
อ่าอ่า อ่า ถ้าเก่งแล้วต่อไปมันก็ค่อยทำได้นะตอนนี้ก็เอาเท่าที่เรา
ค่ะ
ดีละหนึ่งก็เห็นจุดบกพร่องของตัวเองว่าทำอย่างนี้แล้วมันเสียอะไรนะ
ค่ะ
เขาเรียกว่าเห็นประโยชน์กับเห็นโทษเห็นโทษของการไม่กำหนดกับเห็นประโยชน์ของการกำหนด
ค่ะ
แล้วก็รู้ตัวเองด้วยว่าเรามีศักยภาพแค่ไหนที่จะกำหนด
ค่ะ
ถ้าไม่มีอย่างนี้เราก็อย่าเพิ่งทำเอาทำแบบง่ายๆไปก่อน
ค่ะ
ไปลืมไปทำใหม่นี่คงเข้าใจเนาะ
มีค่ะมีทำใหม่
นะโอเคมีอะไรจะถามไหมอย่างอื่น
มีเหมือนข้อบกพร่องเหมือนกับเราเอาใจไม่พอใจหรือเปล่าคะเหมือนกับเวลาเราจะทำอะไรยกย่างแบบเนี้ยแบบเงื้อมือหรือว่าโค้งเหยียดเข้าเหยียดออกเราดูอาการแต่ว่า ใจมันจะไปคิดอย่างอื่นแบบเราไม่ทันแล้วก็แบบ
มันเป็นไปได้แม่ชีไม่ใช่ว่าจะให้ใจมันอยู่ที่มือตลอดนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แม่ชีต้องมีความรู้อยู่ว่าจิตของเราเนี่ยจะไม่อยู่กับอารมณ์ใดอารมณ์หนึ่งอยู่ตลอด
ค่ะ
บางทีก็จะอยู่กับสิ่งที่เรากำหนดบางทีก็จะไม่อยู่
ค่ะ
ขอเพียงให้รู้นะท่านบอกว่าเผลอให้รู้
ค่ะ
เขาต้องการตัวรู้นี่นะ
ค่ะ
แม่ชีรู้ใช่ไหมว่าตัวเองเผลอไปมันพูดเมื่อกี้เนี่ยตอนนี้ก็ไปหนอปากก็ว่าไปหนอแต่ใจไม่อยู่ที่นี่
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
พอเรารู้ตัวปุ๊บบางทีรู้ตัวปุ๊บแทบไม่ต้องทำอะไรเลยใจมันก็วิ่งมากับตรงนี้แหละ
ค่ะ ค่ะใช่
อย่างนี้ปกติเลยนะปกติ
ปกติแต่ว่าเหมือนกับอาการที่เราทำอ่ะเราลืมไปแล้วด้วยว่า
ใช่แล้วอย่างประเภทนี้ไม่ต้องไปทำใหม่นะ
ค่ะ
ไม่ต้องไปทำใหม่เพราะว่าการกำหนดก็ยังมีอยู่แต่ใจมันไม่อยู่แค่นั้นเอง
อืม ใช่ค่ะใจออกไป
แล้วก็ไปต่อเพียงแต่ว่าพอรู้ตัวปุ๊บมันก็จะมาเกาะ
ค่ะ
ต่อไปอีกไหลไปอีกนะ เป็นธรรมชาตินะ อาการอย่างนี้แหละแต่ให้เราสังเกตดูถ้าเราสังเกตปฏิบัตินานเข้ามันก็จะน้อยลงน้อยลง
ค่ะ
มันก็จะอยู่กับกายมากขึ้นบริกรรมตรงไหนใส่ใจตรงไหนก็จะอยู่กับตัวนั้นนะ ดีละเดินนั่งเท่าเดิมนั่นนะ ตั้งใจเนาะ ชีนิรนุชต่อเลยเนาะ